โรงเรียน
วันคาน
วันคาน
โดย
อ๋อ อ๋อๆมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า อั่น ทางน้องหมวยนี่เรียน ม.สอง บ่คือ ม.สาม พู้นน่ะมื้อนั้นคือว่าขึ้น
<laughs> โดย
<laughs> ขึ้นห้องม.
<laughs> มันคือว่าขึ้นม.สามเนาะ
สาม สงสัยขึ้นผิดห้องบ่ <laughs> เออ
เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะลูกว่ามันเป็นแนวใด
ว่าแนวใดอีหล่ะ คือว่าได้ลบลงมาอีก
ตอน ตอนอีกก็ขึ้น ม.สาม นั่นแหละ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันในตอนนี้เนาะสิมาหาทางน้องหมวยเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยโอ้เห็นมาแล้วพากันมาแต่ไสเนาะกับแม่เพิ่นกำลังเห็นเข้าไปไทยเครื่องไทยของอยู่จักเพิ่นมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปถามเบิ่งซะก่อนอ่ะไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะอ่ะได้ที่ได้ทางใหม่มื้อวานนี่ก็เป็นมื้อสันวันดีหรือว่าแห่งวันศาสตร์ที่สองธันวาของลาวเฮาพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของน้องมวยเนาะก็ดีใจทำน้ำน้องเพิ่นที่มีทางผู้ใหญ่ได้เมตตาสงสารและก็ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ซื้อที่ดินดอนตอนหญ้าเนาะขอบบุญขอบคุณได้หลายเอื้อยกับอ้ายที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้ให้อ้ายกับเอื้อยจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเนาะให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาเอื้อยกับอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อป้าเข้าไปหาทางน้องมวยกันซะก่อนขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดอ่ะมานี่ฮะกะมาหาทางน้องมวยเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะป้าตีเถอะนี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีลมเด้อพุ่นเนาะเบิ่งป่าไม้ป่าตอกตีงนวลๆแล้วมื้อนี้อากาศลมได้มื้อนี้อืมสบายดีคนงามไปไสมาเด้มื้อนี้
ไปหาหน่อไม้กับไปเอาฝุ่น
อ๋อมาแต่หาหน่อไม้
โดย ไปแต่เช้าเช้า
โอ้ โดยโดยได้บ่หน่อไม้ฮะ
ได้
ไสไผไปหานะเจ้านะอีหล่ะ
ไปกับแม่
โอ้คือพากันมาแต่ไปหาหน่อไม้แต่เช้าแท้
บ่ได้มาแกง
อืมคือบ่คือบ่ซันใส่มีหม้อมีหยังเฮาซันไว้โอ้งามแท้อันนี้หน่อไม้หยังอันนี้
หน่อไม้ หน่อไม้หยังไผ่โดย
โอ
แต่หน่อไม้หน่อไม้บงบ่มี
้
มันเบิดแล้วได้แต่หน่อเดียว
ผู้ดีแกงแซ่บเด้นี่
โดย
อื
แกง
มนี่หน่อไม้
ใส่น้ำไว้
อืมแมลงก็แกง
โดย มื้อแลงแกงกับหน่อไม้
เดี๋ยวสิท่ากินนำ พู้นน่ะแม่นหยังนำหวดผู้บ่แม่นมดตึกเบิดแล้วบ่
บ่มีอ่าบ่าวเตียงเอามาให้เมื่อคืนนี้โดย
เออ
ปิ้งไว้ท่าน้องมวยไปหาหน่อไม้มาแล้วสิกิน
อืมๆใครอยู่ดอกบ่มีมด
ก็ยังบ่ทันมีบัดจักหน่อยก็เต็มเบิดแม่เอ้ย
แม่นแม่นต้องหาอันติบข้าวก็ต้องหากะเวลาเราไปนี่ตั้งน้ำใส่กะชามไว้ซั้นแล้วบ่ได้กินข้าว มด
มื้อวานก็แม่บุญเอ้ยเคาะเอามากินข้าวน่ะ
ฮะ อืมห่านเห็นบ่มดมันมักคือหยังนี่
เมื่อวาน แม่น้องมวยเคาะเอาเมื่อวาน
อื อๆๆๆอืมไปหาหน่อไม้ไปกับไปกับแม่สองคนนี่บ่อืมโอ้ไปแต่เช้าอีหลี
หลายแท้หลายว่า ไปแต่เจ็ดโมงยัง
อือๆๆๆไปไกลเติบบ่
เฮามาพี่แล้วเคาะ ไกลอยู่เรือนแม่ตุ๊กตาเรือนน้องตุ๊กตา
อื มอืมไปหา
ลงไปทางเรือนนางอุทัยแต่ก็ยังบ่ได้ฮอดเรือนนางอุทัย
อือๆๆๆ อืม
เพิ่งยัง
โดย <coughs> เหน็บคอเด้อนักร้องกัน
<laughs> จักร้องเพลงหยังแหน่เมื่อวานนี้แม่บุญ
<laughs> โอ้ เสียงดีแล้ว เอฟ ซี โอ้น้องมวยเสียงดีแท้ว่ะ
แม่นบ่
คันว่ายืนร้องแฮ่งสิกว่าหั้นอันนี้นั่งร้องพู้นน่ะมันก็เลยเฮ็ดให้เสียงบ่ออกมาปานใดว่าร้องเพลงนี่การร้องเพลงนี่ต้องยืนเพิ่นว่า <laughs> เออ
<laughs> โดย มื้อนี้สิร้องเพลงหยังอีกเด้บัดนี้เนาะ
มันจะ เคยร้องอยู่บ่เพลงอันสาวใต้อรไทยร้องเป็นบ่
เพิ่นบ่เคยร้องจักเทื่อเลยเด้
บ่อ๋อเพิ่นบ่เคยร้องว่านะ
บ่เป็น
เอฟ ซี โอ้ยอยากให้น้องอันร้องเพลงของใต้อรไทยเด้ว่ะ <laughs> ทางพ่อเพิ่นพ่อรักผู้ที่ซื้อดินให้เพิ่นโอ้เสียงดีขนาดเลยน้องหมวยหั้นนะ <laughs> เออพี่พากันมานั่งเล่นอยู่พี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังโดยหาเสื้อก่อน
อืม บ่อืม
มึงล่ะ
โอ้ระวังรถระวังลายดีได้ออีหล่ะเอ้ยเวลาขับขี่รถอืมเตียงนี่ก็ย่างเป็นได้เตียงนี่มื้อเช้าอยู่หม้องหนึ่งกลางเว็นอยู่บ่อนหนึ่ง
กินน้ำก่อน โดย
โอ
อยู่คนละหม้องละแจเด้อเลย
้ แม่นแม่นอยู่คนละหม้องละเจใส่อันเตียงเฮานี่มันย่างเป็นพี่ยับเข้ามาพี่มันห่มพี่อยู่พุ่นนั่งกินข้าวบ่ได้เด้อฮะอ้วยอ้วยอีหล่ะอ้วยนี่ใครอยู่เตียงมันน้อยหาไปหามาสำบายเอออันนี้ก็พ่อไข่พอดีให้ย่างเขาได้ก็พ่อมาแรง
อืม โดย
อ๋อทำมาพัดไปแล้วพ่อวันนี้อ๋อมันเดิงนะ
ไปส่งเมียก่อน
เออไปส่งแม่ค้าเช่าขายเพิ่นแม่ค้าตาวาน <laughs> เออเราไปขายมากระทันเนี่ยฮะโอ้
มื้ออื่นคันน้องมวยบ่ได้ไปไสสิให้น้องมวยไปนั่งขายหมักซิลี่อ่า
ฮะ อยู่ไสนั่งมา
อยู่อยู่ทางออกพู้นแหละ
มักสลีมาสิไส
สิไปเบิ่งอยู่ตลาด
โอ้
ถาม มี
อ้าว มื้ออื่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซั้น
บ่ บ่ได้เข้า
สิให้เพิ่นเอามาขายลองเบิ่งเป็นถุง
เพิ่นพัก
อืม แม่น
สิมาต้มโดย
ๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ต้มให้เพิ่นขายลองเบิ่งมื้ออื่น
อ๋อ จะสิซื้อหมากสาลีมาให้น้องขาย
โดย
เพิ่นขายอยู่ไสหมากสาลีฮะ
อั่น แม่น้องหมวยคิดว่าสิให้เพิ่นไปนั่งขายอยู่ทางออก
ต้มบ่ หมากสาลีต้ม
โดยต้ม
อืม
ให้เพิ่นไปนั่งลองเบิ่ง เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็บ่ได้เข้าโรงเรียนโดย
อื อๆ ขายก็ได้แหล้วเนาะล่ะเนาะเคยอยู่บ่
โดย
เจ้าเคยนั่งขายอยู่บ่
เคยนั่งขายในเออมี
เออ
ว่าสิเอาลองมาต้มลองเบิ่งให้เพิ่นขายมื้ออื่นโดย
เขาขายแบบใดหมากสาลี
ขายถุงหนึ่งสิบพัน
อ๋อ บัดเรามาต้มเดะบัดนี้มันสิขายแบบใดบัดนี้
อ่า หมายถึงว่าเราสิขายถุงสิบพัน
คือ
โดย
อ๋อเขา
แบบเราไปซื้อสมมุติว่า อ่า ห้าสิบพันบ่แบบนี้
เพิ่นขายเป็นกระสอบบ่หรือว่าแนวใด
หรือว่า โดยเราเลือกเอาแล้วแต่ อั่น กะโลหนึ่งเท่าใด
อ๋อ
โลหนึ่งพันห้าบ่ หรือว่าโลหนึ่งอันนี้แหละ แล้วสิลองเบิ่งว่ากะเอาเท่าใดหั้นนะ
อ้อ ๆ ๆ อ๋อ
สิเฮ็ดน้อยหนึ่งให้น้องเพิ่นลองนั่งมื้ออื่นโดย
ลองเบิ่งลองเบิ่งว่ามีหยังนำแหน่เนาะ
โดย ถ้าเรานั่งขายบ่ได้ก็สิแม่ก็สิเลาะแถวหมู่บ้านนั่นแหละ
อืม อือ เลาะขายนำ เราขายบ่เบิดก็เลาะขาย
โดย
ถ้าเลาะขายยังได้ขายเดะ
โดย
อา
สิลองแต่หมากสาลีอย่างเดียว มื้ออื่นลองเบิ่งให้นะ
ลองเบิ่งก่อน
โดยให้น้องเพิ่นนั่ง
มันต้องมีอิหยังนำแหน่เกาะ ขายนี่มันต้อง
จ้า
คิดหาเอา
หมากม่วงบ่โดย
หมากม่วงมัน
มันนั่นเนาะ
มันบ่อันนั้นดอก หมากม่วงนี่ก็คิดเบิ่ง ขายเบิ่งว่าอันใด
ถั่วดินต้มบ่
อือ ก็เฮ็ดไปหั้นแหละเนาะล่ะเนาะ การของค้าของขายบ่ลองก็บ่รู้
โดย
อือ พอได้ให้ลูกไปกินโรงเรียนได้
<laughs> โดย
มื้อใดเข้าโรงเรียน
วันคาน
วันคาน
โดย
อ๋อ อ้อ ๆ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า อั่น ทางน้องหมวยนี่เรียน ม. สอง บ่ คือ ม. สาม พู้นน่ะ มื้อนั้นคือว่า
โดย
ขึ้น ขึ้นห้องม.
เพิ่นก็ว่าขึ้นม.
สาม
สามเนาะ
สงสัยขึ้นผิดห้องบ่ <laughs>
เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะลูกว่ามันเป็นแนวใด
เออ ว่าแนวใดอีหล่า คือว่าได้ลบลงมาอีก
ตอน ตอนอีกก็ขึ้น ม. สาม นั่นแหละ ไปไปมื้อที่หนึ่ง
โดย
แล้วมื้อที่สองหั้นไปบัดความเสียใจบัดมาแล้วบาดนี้ ว่า
เออ
อาจารย์เพิ่นมาบอก
อ๋อ
คือสิ น้องน่ะอยู่ห้องสองสี่ แต่อาจารย์กัลยาว่าให้
อ๋อ
ให้ขึ้นห้องสามสามแล้ว แต่ว่า
อืม
บิลอิหยังจ่ายเงินผัดอยู่ห้องสองสี่เด้
อ๋อ
เราผัดสิข้ามก็บ่ได้
อ๋อ ๆ แบบเราจ่ายเทอมอยู่พี้
บัดนี้ โดย
อ๋อ ๆ ๆ
เพิ่นก็ให้ลงวันคานลูก มีแต่ลูกนั่นลงไปเรียนอยู่ห้องสองสี่คือเก่าเด้อ
อ๋ออาจารย์เพิ่นบอกหั้นบ่
เออ มีแต่บอกแบบนี้ โดย
อ๋อ ๆ อา บ่เป็นหยัง อยู่ห้องใดก็เรียนไปอีหล่าเอ้ย
โดย
มันอยู่นำความตั้งมกตั้งใจเรา
โดย
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ย้ายไปไสดอก ม. สาม เพิ่นก็อยู่หั้นแหละ <chuckles>
เรียนโลดเนาะ
อืมปีหน้าก็จั่งได้ขึ้น
บ่เป็น
โดย
ปีเราเรียนอยู่ห้อง
หยังดอก
ม. สอง ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดตามขั้นตอนตามชั้นเราเรียนหั้นแหละ
ตามกฎ
แม่น เพิ่นสิเอาเราข้ามไปก็มันบ่อาจสิบ่ถูกแม่นแม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นมองบ่ดี
มันสิอาจบ่ถูกกฎของเพิ่น กฎระเบียบ
โดย
มันก็ต้องขึ้นตามชั้นตามห้องตามอันนั้นของเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ม. สาม บางคนก็บ่เป็นฮอดหนังสือก็มี
ช่างว่าแนวนั้น
น้องหมวย ม. สอง ก็ยังเป็น ก็เรียนไปเรื่อยเรื่อย
อืม ตัวหนังสืองามเดะนี่น้องหมวย
โดย น้องหมวยเพิ่น
เขียนเบิดแล้วบ่ที่ว่าหน้าบ่ทันได้เขียน โดยๆอาขายหมานเด้อ
ยัง
อ้าว เพิ่นไปขายของพู้ ไปตั้งขายนำเพิ่นนั่นแหละคันได้ขายเนาะ
โดย
โดย ให้เพิ่นไปนั่งขายสาลีหั้นแหละ
อืม อื
ผู้หนึ่งก็ขายหมากกะทันแบบอยาก
ม
อยากแอบน้องแหน่ เพราะว่าบ่อยากให้น้องอยู่ซื่อซื่อ วันหยุดวันหยังก็
อืม
บางมื้อก็ถ้าว่าหยุดก็จั่งไปเบิ่งดอกเบิ่งดิน เก็บไม้เก็บตอกจูดแม่บุญเอ้ย
อืม โดย ตัวใดมันบ่เป็นตาจูดน่ะนะ แบบมันใหญ่เราก็เก็บกองไว้เฮ็ดฟืน
โดย
<chuckles>
แม่น ใส่กระสอบ
ได้ประโยชน์ได
ได้ใส่กระสอบมา
แม่น
อืม
เลย
แม่น เราใส่กระสอบมาเฮ็ดฟืนดัง
โดย โดย
เราบ่ต้องจูดดอก
คิดแนวนั้นแหละกับน้องหมวยนะถ้าว่ามัน
แม่นแม่น
มันซื่อแหน่หยังสิใส่กระสอบมาเล็กน้อยมา
แม่นแม่น เจ้ารู้บ่ซื้อไปซื้อดินมอบดินให้เจ้าวานถูกวันจบวันงามได ถูกวันดีของลาวเรา วันชาติที่สองธันวา
โดย
โดย
ดีเดะหามื้อหั้นน่ะ อืม ถือว่าเจ้าได้ที่ดินนี่ถูกมื้อจบมื้องาม มีแต่สิโชคลาภเข้ามาหาเรื่อยเรื่อย
โดยสา
โดย <chuckles>
ธุ
<chuckles> อา ถูกมื้อจบมื้องามวันชาติของลาวเราเนาะ
โดย
วันสร้างตั้งครบรอบอิหยังสี่สิบแปดปีบ่เพิ่นว่านี่
อ๋อโดยๆ
คือว่าซี้แหละ
ถือว่ามื้อดีมื้องามมื้ออื่นนี้
แม่น วันชาติของลาว วันจบวันงามเลยวันที่สองธันวา
โดย
เฉพาะมื้อวันที่หนึ่งน้องหมวยยังบ่ไป
<laughs>
<laughs> น้องหมวยท่าเอามื้อวันที่สอง
โดย
<laughs> อ้าว
น้องหมวยจะว่าไปโรงเรียนเลยติ
โดย อ่ะ เว้าหยอกเว้าใยน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่มื้อนั้นน้องไปโรงเรียน อืม ก็บ่เป็นหยัง มื้อวานนี้ก็ถือว่าได้รับโชครับลาภมื้อจบมื้องามแล้ว
โดย
เนาะ ก็ถือ
ร้องเพลงก็เสียงใสหยอง
โอ
หยองเนาะแม่เนาะ
้เสียงดี ไอ้ทางอัน เอฟ ซี เพิ่นว่าน้องหมวยนี่ต้องร้องออกมาแบบ แบบดังๆหั้นนะเพิ่นว่า
โดย
แบบ แบบว่าตั้งใจแบบว่าร้องให้มันสุดเสียงแบบนี้นะเพิ่นว่า อันนี้
<chuckles> เมื่อวานนี้ก็ยุ่มๆๆหน่อยหนึ่ง <chuckles> เมาเมารถ
<laughs> ว่าเป็นจั่งใดคือว่าเย็นๆ โอ้ เมื่อวานนี้เมารถ
แต่เราเรา เราสิผิดคำสัญญามันก็บ่ได้เราต้อง
แม่
นี่นี่ต้องรักษาคำสัญญาแม่นบ่
ร้อง <chuckles>
เพราะ
โดย
เพราะว่าบอกผู้ใหญ่ว่าเมือร้องอยู่เรือนว่าซั้น โอ้ เพิ่นมีแต่ เอฟ ซี มีแต่ญ้องว่าน้องหมวยนี่เสียงเพราะเสียงดีว่าซั้น อืม เพิ่นน่ะ ก็แม่นได๋น้องนี่เสียงดีได๋ มื้อวานนี้ก็มี เอฟ ซี ขอมาอีกได๋เพิ่นอยากฟังอันนี้
โดย <laughs>
อยากให้จบเลยว่าซั้น อิหยังเพลงอันกอดขอนไม้นะว่าน้องร้องจบบ่เพิ่นว่าได๋
อ๋อ โดยๆๆ
น้องอั่น ร้อง ร้องบ่อยากจบปานใด
ร้องบ่อยากจบ
โดย
บ่ เพิ่นน่ะน้องร้องจบบ่จัดให้เต็มเลยว่าซั้น อะจบเพลงได้บ่ว่าซั้น
ถ้า ถ้าอยากให้มันจบเราต้องร้องมันเบิ่ง
เราต้อง
เบิ่งโทรศัพท์พร้อม
อ๋อ
แล้วเราก็ปิดเสียงเราก็อ่านตัวหนังสือมัน
อ๋อ ๆๆ อ๋อ แบบเราอ่านไปนำเบิ่งไปนำตัวใดเราบ่ได้เราก็เบิ่งไปนำ
โดย โดย
อื
เมื่อก่อนยังน้อยก็มักร้องเพลงนางหมวย
ม อ๋อ
แบบว่า เพิ่นก็เรียนร้องแต่แต่ใดมาแล้วแม่เอ้ย
อีหล่าก็ซ้อมไว้เด้อ เรียนร้องอันเพลงอันแบบต่าย สาวต่ายอรไทยนำ เพิ่นร้องเพลงม่วนเดะเนาะ
โดย
อ่า เจ้าก็เบิ่งไปนำร้องไปนำ เทื่อเว้าบ่แน่เดะ อนาคตได้เป็นนักร้องก็มีเดะ
เสียงดีนะแม่เนาะ
<chuckles> แม
อนาค่ตข้างหน้า
นเจ้าต้องเฮ็ดแบบหัดร้องแบบให้มันออกสุดเสียงเรานำ แบบเวลาไปป่าแบบสิไปตัดไม้กับแม่ก็ร้องไปเลยอยู่ในกลางป่า <chuckles> ซ้อมไว้ซ้อมไว้ <chuckles>
แม่ก็ลัก ลักแอบเบิ่งเพิ่นก็บ่ร้องเพิ่นก็อาย
อืม บ่ต้องอายอีหล่ะ แสดงออกโลด แม่บุญว่าเจ้านี่เก่ง ถือว่ามีความสามารถเดะ บ่อายกล้อง ร้องเพลงได้เนาะ ร้องเพลงได้เสียงน้องก็บ่สั่นอีก บ่ตกอีก
น้องดวงพร <chuckles>
ปกติแม่น ปกตินี่คน ไอ้เด็กน้อยร้องเพลงนี่เขาสิแบบสั่นเนาะ เวลาอยู่ในกล้อง แต่แม่บุญยังบ่กล้าร้องเดะ แม่บุญร้องบ่เป็น <chuckles> แม่บุญร้องนี่เสียงพู้นแหละ
โดย <chuckles>
คืองัวน้อยร้อง <chuckles> เออ
<chuckles> บอกน้องหมวยว่า ถ้าเพิ่นถามเรื่องที่ดินก็มีแต่ให้น้องหมวยขอขอบใจทางผู้ใหญ่ แม่บอกเพิ่นโดย
โดย โดย
อันเพิ่นก็มีคนถามหลายอยู่เพิ่นก็ยินดีนำ
อื มอืม แม่นแม่น ผู้ใดก็ดีใจนำน้องเดะ
โดย
โดย
เพิ่นก็มาแสดงความยินดีนำ
โดย
อืม เพราะว่าน้องนี่ก็แบบว่ารอคอยมานานแล้ว แบบว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็แบบมองมาแบบซี้นะ พอมาฮอดไอ้อันนี้ก็คือว่าเว้าง่ายง่ายก็ความฝันของน้องเริ่มเข้ามา แบบคือที่ดินนี่ก็มันฝัน
โดย
ความฝันเป็นจริงว่าซั้นซะ
โดย
โดย
อือ ทาง ทางหลายหลายช่องเพิ่นก็อยากมาแสดงความยินดีนำก็แม่น เพราะว่าทุกคนก็เคยเห็นเนาะ มาถ่ายน้องหมวยหลายหลายคนนั่นแหละ
โดย
เพิ่นก็อยากมาแสดงความยินดีนำ อืม เพราะว่าเพิ่นได้เห็นความฝันเป็นจริงเดะ
โดย
อืม ที่ได้ที่ได้ทางเนาะ ก็มีแต่ทางน้องเพิ่นนี่ โอ้ย อยาก ถ้าคิดในใจก็อยากภาวนาให้มีหลักรั้วหลักแคมาฝังไว้เนาะ
โดย
ก็สิเป็นการดี
ก็พอได้อ้อมไว้เนาะโดย
แม่นแม่น มีแต่บัด บัดช่วงหน้าฝนนี่มันอาจสิมีอั่นต้นไม้ต้นตอกเกิดขึ้นเราพยายามไปฟันบ่ให้มันเกิด
โดย อยากได้หลักรั้วอิหยัง เพราะว่าไปอ้อมไว้แล้วยังว่าเรามีแต่อนามัยทางในมันโดย
อืม
แม่บุญเดะ
แม่นแม่น อือ ค่อยเป็นค่อยไปแม่น้องหมวยเอ้ย
โดย
อืม สู้สู้ไป มื้อใดว่างว่างก็พากันไปเก็บฟืนกองไว้
โดย
ตัวใดมันเป็นฟืนก็เอามาไว้ดัง ตัวใดมันน้อยเราก็จุด ตัวใดมันนั่น อันนี้เอามาแต่ทางใดซะฟืนนี่
ไปเก็บอยู่ทาง อั่น แม่บุญมาแหละ โดยเมื่อวานนี้
อ๋อ หามีแด้นี่
โดย
เราก็ได้มาดังเด้นี่
โดย
อืม คืออันนั้นตัวใดมันเป็นตาอันดังเราก็เก็บไว้ รากไม้ตัวใดมันใหญ่เนาะ
โดย
อืม ใครได้ไปอยู่หั้นน้ำในก็มีแบบว่าคันสมมุติว่าเจาะน้ำนี่ก็แรงเลาว่ะ
ปลูกผักปลูกหมี่เนาะโดย
แม่น
หลักหลักก็ปลูกต้นกล้วยไว้ก่อนเพราะว่า
แม่นแม่นถ้าว่ามีรั้วมีเฮี้ยแล้วเราปลูกต้นกล้วยต้นหยังไว้
โดย โดย
พอได้ อั่น ดีกว่าสิไว้ให้มันเป็นดินเปล่า
ต้นกล้วยแล้วก็อิหยังอีก ปลูก อ่า ประเภท
ต้นใดมันใหญ่เราก็บ่ฟ้าวปลูกเป็นอัน
โดย
อันนั้นก็ได้ คันคืออันนั้นก็คันคือมีต้นบักม่วงแนวใดมันนั่นก็ปลูกตามแคมรั้วก็ได้
ต้นหนึ่งสองต้นเนาะโดย
แม่นพอได้เฮ็ดร่มหั้นเดะ อืม
เราก็บ่เอาตัวมันเป็นหนามเนาะ
แม่น บ่เอาแนวหนามบ่เอาเข้าไปปลูกใด
โดย
จักหน่อยสิปักตีนเนาะน้องหมวย
เอาต้นหมากม่วงบ่
<laughs> โดย
แม่น ต้นบักม่วงหาต้นบักม่วงอั่น
ต้น หมากสีดาบ่
แม่ บ่ต้นบักสีดาบ่ปลูกก็ได้ เอาต้นบักม่วง
ม่วงกับต้นหมากยมเนาะ โดย
แม่น แล้วก็ต้น ต้นบักยมหรืออิหยังก็ได้ปลูกใส่หน้าบ้าน
โดย
อืม ปลูกไว้ คือว่าอนาคตข้างหน้ามีเรือนมีชานก็ได้มีร่มมีเงาอยู่
โดย
ให้มันได้รั้วก่อนจั่งปลูกปลูกเดี๋ยวนี้บ่ได้มีแต่งัว
โดย ใน ในใจก็อยากได้รั้วก่อนเนาะน้องหมวยเนาะจั่งหาแนวไปสับไปพังไว้
แม่นแม่นอืม
โดย
อืม โดย
อย่างน้อยก็พอได้อ้อมรั้ว อันหมดก็ยังไคแหน่ เราก็คอยไปเบิ่งไปแยงเอา
อืม แม่นแม่นแม่น
ขี่รถจักรไปกับลูกมื้อใดว่างก็
แม่นแม่น
เพราะเผื่อว่าน้องหมวยเพิ่นอนาคตข้างหน้าเพิ่นใหญ่ได้ครอบได้ครัว
แม่นแม่น
โดยแม่บุญเอ้ย ถ้าเป็นไปได้ก็
แม่น แม่นแม่น
อยากได้รั้ว
อือ ๆ
แต่ก็สิค่อยเฮ็ดค่อยไปกับลูกหั้นแหละ สมเราบ่มีหยังนี่แหละ
อืม
เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้โดย
โดยโดยอาถือว่าได้ดินนี่ก็ถือว่า ป๊า เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้ว
โดย
อืมถือว่าบุญกุศลของน้องหมวยนี่มีหลาย
โดย
โดย
มีแต่คนรักคนแพง ทำตัวให้เพิ่นน่ารักตลอดไปแบบนี้เด้ออีหล่าเด้อ
น้อง น้องดวงพรเว้าหยังก็ฟัง
อืมพยายาม พยายามเข้าไปอ่านคอมเมนต์ว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นให้เราปฏิบัติแบบใดเด้อ
โดย
<laughs> แนว
เพิ่นละ ส่วนหลายแม่บุญเพิ่นบ่อ่านเดะ เพิ่นอ่านแต่ผู้เดียวเพิ่นบ่ให้แม่ฟังได้โดย
เออ ก็นั่นแหละเพิ่นก็รู้ในใจเพิ่นหั้นแหละ อีหล่าก็ทำตาม อันแนวใดมันดี แนวใดมันดีเราก็เฮ็ด แนวใดเนาะหล่าเนาะ อืม เราก็ปฏิบัติ เพิ่นก็บ่อยากอ่านดังแหล้ว แต่แม่บุญก็ยังบ่อ่านดัง อ่านอยู่ในใจแล้วก็พอแล้วเนาะน้องหมวยเนาะ
เพิ่นเพิ่นเว้าบ่ให้แม่รู้ได้อ่านก็ให้
เอ
บ่ให้แม่รู้จักเลยว่ะ
อ
แม่พัดอยากฟังบัดโดย
<laughs> แม่บ่อยากฟัง <laughs> เออ
แม่บ่รู้เนาะ
เออ นะ คันพ่อเพิ่นมาเห็นตอนนี้เพิ่นก็คือสิดีใจแหละ เห็นน้องๆเพิ่นได้ดินนี่เนาะ
โดย
โดย
อืม
ถ้าแม่นเพิ่น พ่อเพิ่นเห็นในคลิปหรือว่าในทุกช่องก็ ก็คือสิดีใจ
อืม อยากให้มาเนาะล่ะเนาะ
ก็ภาวนาอยากให้เพิ่นกลับมา ให้เพิ่นมีเงินมีคำหลายหลายมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ลูกอยู่
<laughs> อา มาได้เงินโฮมเงินไว้เด้อเนาะ
โดย
โดย
มาเฮ็ดเรือนให้น้องหมวย
อย่างน้อยก็บ่ได้อยู่นำแม่ก็ยังว่าให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงลูกก็อย่าดอกแม่บุญเอ้ย
อืม อืม อย่างบ่ได้ก็ได้ เรือนซะจักหลังน้อยหนึ่งเนาะแม่น้องหมวยเนาะ
โดย
จักเฮ็ดเรือนไม้ซะ
ถ้าว่าเป็นไปบ่ได้ก็ขอให้เพิ่นบ่ถิ้มลูกแล้วอย่า
อืม อืม สมมุติว่ามี มีเรือนไม้หลังหนึ่งนี่ อยู่เดินไม้นี่ กล้าไปอยู่บ่
ก็ยังบ่ทันกล้าปานใดเลย
ยังบ่ทันกล้า
โดย
เออ
รอให้เพื่อนให้หมู่ไปก่อน
อ๋อ ถ้าให้ทางมีหมู่ไปก่อน
โดย
โดย
อืม อา อันนี้ก็สมมุติมาเนาะ
มันกลางค่ำกลางคืนนี่แหละแม่เอ้ย
แม่น ตอนนี้ก็คนกำลังเริ่มเข้าไป ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
เราก็ถามแบบว่า แบบคือตอนนี้ก็มีเรือนคนอยู่เดะ เจ้าเห็นบ่อยู่อยู่ฟากรั้วหั้น
โดยเห็น โดย
มีคน อืม
แบบบ่าวพัดไปบ่หรือว่าหมู่คู่ไปหลายนี่ก็
อื
สิม่วนแม่บุญเดะ
ม เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นบ่ ทางเข้ามาคนกำลังตั้งเรือนเดี๋ยวนี้
โดย แบบเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ
แม่น แบบว่าเพิ่นกำลังสร้าง กำลังสร้างตั้งแบบหมู่บ้านจัดสรร
โดย
อีกบ่โดนเต็มตึ้งอยู่หั้น
เป็นหมู่บ้านหนึ่ง
เจ้าฮอดบ่อยากมาแถวนี้แถมบัดอยู่ทางนั้นเนาะล่ะ
เป็นหมู่บ้านหนึ่ง
โดย
มันใกล้แบบ มันเมืองก็แม่นได ใกล้หนองเต่าอีก ไปกินอาหารก็แซ่บเนาะ
แพงโพดเนาะลูก
<laughs> เอ๊ แพงโพด อ่า เราก็ไป เราก็กินบ่หลายแนว เราก็กินลำแนวนี่แหล้ว อืม ไปชม รับลมชมวิวนี่แหล้ว บ่แม่นสิไปกินเนาะหมวยเนาะ
โดย
เออ ไปรับชมอากาศ ไปรับชมอากาศช่วงร้อนร้อนไปนั่งเล่นน้ำ อืม
เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าตื่นมาเราก็ไปซอกหาอยู่หากินค้าขายเนาะแม่บุญ
เห็นเห็นบ่มื้อวานนี่เลาไปขายกับลูกเลาหั้น
โดย
แบบนั้นแหละเพิ่นก็ไปหาเลาะขาย
เราก็ปิดบ้านไว้ ก็ไป
แม่น
ค่ำแล้วก็เมือ
แม่นแม่นแม่น ถือว่าดี
ว่าเพิ่นร้ายว่าถ้าหากว่าลูกมีอนาคตข้างหน้าได้ลูกได้ผัวเป็นคนรู้ผู้ดีเนาะ เราผู้เป็นแม่ก็
โดย โดย
ก็ยินดีนำลูกแม่บุญเอ้ย
แม่นแม่นตอนนี้ทางน้องเพิ่นยังเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
บ่ทันคิดดอกเรื่องน่ะเนาะ อือ คันคือเดี๋ยวนี้คันสมมุติว่าเรียน เรียนฮอดจบ ม. เจ็ด นี่เจ้าสิคิดเรียนหยังต่อบาดนี้ หรือว่าสินั่นบ่ เผื่อคิดความคิดในใจเจ้าไว้หั้นนะ ในอนาคตข้างหน้าเจ้านี่
ก็ ในใจก็อยากเรียนต่อ แต่ว่าจบ ม. เจ็ด นี่แม่นดีสำหรับเราแล้วเราภูมิใจแล้ว
อ๋อ อ้อ ๆ ถ้าว่าเราสิเรียนต่อไปอีก ก็ เราก็อาจย้านบ่มีเงินเนาะล่ะเนาะ
โดย
อือ ดีดี อ่า อีกจัก บ่โดนดอก อีกบ่โดนก็จบแหละ ม. เจ็ด เรียนไปเรื่อยเรื่อย
โดย โดย
อืม เพราะว่าออกมาเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วหั้นนะ
โดย
โดย
อืม เราเรียนน่ะดี เป็นการดีสำหรับเด็กน้อย จักหน่อยเขาว่าออกมา โอ้ จั่งซี้ข้อยบ่ออกเด้ ข้อยเรียนจบ ม. เจ็ด ก็ดี ว่าบัดไปสมัครงาน เจ้าจบ ม. ใดอีหล่า
ม.
ป <chuckles> ป.
สาม
สี่ครึ่ง คือแม่บุญนี่โอ๊ย
<chuckles>
ไปข้อยบ่รับเจ้าแล้ว <laughs> เออ
โดย ม. เจ็ด นี่ถือว่าดีแล้วเดะแม่เอ้ย
แม่นแม่น ถือว่าเป็น เอ้า เสียงอิหยังบาด
โอ๊ยเนาะ ย้านเดะ
อ๋อ
มักกะทันหล่น
อ้อ ๆ ๆ
ลมแรงอีหลีแม่เอ้ยมื้อนี้น่ะ
โดย ข้อยซื้ออันนั้นมาอยู่มื้อนี้ พอดีสิเอาอันนั้นมากิน กินบ่ล่ะ
กินหยัง
กินตำซั่วตำมั่วแหล้วมันชื่นปากแหล้วมื้อนี้เหงานอนเด้อข้อยน่ะ
กินนั่นแหละ
<laughs> กินนั่นแหล้วว่าติ บ่กินแล้วข้อยสิไปนั่งลี้กินผู้เดียวข้อยอยู่พู้นแหล้ว
บ่ได้เดะ ไมค์แม่บุญ
<laughs> เออพอดีแล้วบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะ
โดย
ว่าสิซื้อย่างอันนั้นมาเบิดแล้วว่ะอ้อคือเบิดไวแท้
เด้ มีอยู่แม่บุญเด้ บ่เป็นหยัง
มีบ่
โดย
อ๋อพอดีมาแกล้มใส่กันเนาะ
โดย
โดย
อืมอาจั่งซั้นเราก็สิพากันเอาแนวมากินมาอยู่ก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
อ่ะเดี๋ยวสิไปเอาอันตำมาให้ทางน้องหมวยเพิ่นเคลียร์ทางนี้ท่าเด้อซั้นเด้อ
โดย
อ่ะไปพ้อกันในตอนกินข้าวกินน้ำพู้นแหละคลิปนี้เราก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะน้องหมวยเนาะ
โดย
โดย
อ่ะสบายดีเด้อล่ะเด้อโดยสบายดีอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็สิลาไปซะก่อนเนาะอำลาพาจากสิไปเอาอันนั่นมากินก่อนพี่น้องเอ้ยเราก็ซื้อแนวกินให้อยู่เนาะอ๋อสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพ้อในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณไปทาง
สบายดี
เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสำบายดี